สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม วันนี้ควาญจ่อยนะครับ จะพามาดูแม่ลูกครับผม เขาพากันทำอะไรนะ นี่ ดูครับ ดูครับคุณแม่ครับ คุณแม่หัดขี่นะครับ หัดขี่น้องป๋อมแปมนะครับผม เป็นการหัดขี่ครั้งแรกครับผม มาดูกันครับว่าลูกสาวครับผมจะเชื่อฟังคุณแม่หรือไม่ครับผม จะเป็นยังไงครับ อ้าวคุณแม่ครับอาสั่งลุกขึ้นดิครับ คุณแม่ นี่ครับผม คุณแม่มือใหม่ครับผม ดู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 หางชี้แล้วจะพาวิ่งแล้ว จะพาวิ่งแล้ว วิ่งไม่วิ่ง วิ่งไม่วิ่งสวัสดีนะครับคุณแม่ สวัสดีนะ
สวัสดีค่ะ
นี่ก็เป็นใบเฟิร์นนี่ คุณแม่เคยขี่แล้วครับ แต่ป๋อมแปมไม่เคยขี่ครับ วันนี้อยากเป็นควาญช้างครับผม อยากเป็นควานเลี้ยงช้างเต็มตัว ดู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 ลูกสาวพาเข้าป่าแล้ว ดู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 ครับทุกคนครับ ดูดูครับลูกสาวจะแกล้งแล้ว จะแกล้งยังไงครับ แกล้งยังไง เอาแล้ว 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 ดูดูครับ ดูครับ ดูว่า คุณแม่จะเอาน้องช้างนะครับ จะออกจากต้นไม้ได้หรือไม่นะครับ และลูกสาวนะครับ จะเชื่อฟังหรือไม่นะครับ นี่แกล้งแม่แล้ว แกล้งแม่แล้ว แกล้งแม่แล้วทุกคน เอาแล้ว เอา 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 นี่มันไส้รองเท้าคุณแม่ครับ มันไส้รองเท้าคุณแม่
สงสัยจะหมั่นเขี้ยวนะคะทุกคน
นี่เลอะหมดเลยครับ เอาตีนเขี่ยครับผม เอาเท้านะครับ ประทานโทษนะครับผม นี่ นี่อยากขี่ เดี๋ยวควาญจ่อยจัดให้ครับผม ดูครับ ดูเจ้าน้องป๋อมแปมจะว่านอนสอนง่ายไหม ว้าว โอ้มีที่หลอกล่อแล้วครับทุกคนครับ มีป่าอาโดดะครับผม ป่าต้นไม้ที่
อ้าว
หญ้าเขียวขจีครับ เป็นป่าที่น้องช้างชอบมากครับ รู้สึกว่า แม่ควานขี่นะ จะค่อนข้าง เหมือนจะแกล้งนะครับ ทุกคนครับ จะแกล้งแบบบิดซ้ายบิดขวาอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่านี่ดู จะแกล้งจริงนะครับ จะแกล้งจริงนะครับ นี่เห็นไหมตีนเคลียร์ด้วย
เอากล้วยให้กินเด้อ
นี่ตีนเคลียร์ด้วยครับทุกคน จะเคลียร์ด้วยแบบอารมณ์แบบเหมือนแบบ จะขี่ฉันเหรอเธอเป็นใครมาขี่ฉัน นี่นะครับผม มันจะรู้สึกคนละเฟลกับที่ควานจ่อยเลี้ยงนะครับ นี่เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว ขนาด หญ้านะครับทุกคนครับ หญ้ายังไม่อยากกินนะ เชื่อไหมครับหญ้าอันนี้นี่หญ้าเป็น หญ้าตีนตุ๊กแกนะครับ อร่อยมากครับ ดูครับดูครับ ดูแม่ควานจะทำยังไงครับผม
เมื่อยค่ะเมื่อยค่ะทุกคนค่ะ รู้สึกเมื่อยมากเลยไม่เหมือนขี่พี่ใบเฟิร์นเลยค่ะ
เขายังเล็กอยู่นะครับเขายังเล็กอยู่ เราต้องหัดคุ้นเคยนะครับหัดทำความรู้จักกับเขาด้วย เพราะว่าวันแรกก็ จะเป็นอย่างนี้วันต่อๆไปเนาะน้องช้างเขาก็จะ รู้ว่าใครมาขี่เขา อะไรประมาณนี้นะครับทุกคนครับ อ่ะ เดี๋ยวควานจ่อยนะครับจะให้แม่ควานนะครับ เดิน รอบนะครับฝึกเดินดูครับแม่ควาน ลองเดินดูครับลองเดินดู ว่าน้องช้างจะ รู้จัก กับแม่ควานไหมจะเป็นยังไง เอากระดิกขาไปด้วย กระดิกขาไปด้วย กระดิกขา เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวกระดิกขา เอากระดิกขาเดินเดินมา เดินมา กระดิกขาด้วย กระดิกขานี่ดูขาหลังนะครับทุกคนครับด้วยความอารมณ์ไม่พอใจนะครับ อารมณ์ที่ ดูครับดูครับนี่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  นี่จะแกล้งแม่นะครับทุกคนครับจะแกล้งแม่นะครับ จะเป็นไอ้ทองแล้วครับทุกคนครับ จะเป็นไอ้ทองแล้วจะเป็นไอ้ทองแล้วครับทุกคน ขี่มาขี่มา ขี่มา ว่าทุกคนครับ ว่าแม่ควานเราจะเก่งหรือไม่นะครับ ปกตินี่ การเลี้ยงช้างแม่ควาน จะไม่ค่อยถนัดนะครับทุกคนครับ ส่วนมากจะเป็นหน้าที่ของพ่อควานนะครับผม แต่วันนี้ พอมาอยู่ด้วยกัน ก็ เวลาควานจ่อย อาจจะติดภารกิจนะครับก็ต้องฝึกไว้นะครับผม ฝึกไว้ เพราะว่าช้างที่บ้านเรา ค่อนข้างที่จะ เป็นช้างนิสัยดีนะครับ อยากให้แม่ควานนะครับผม ให้แม่ควาน ได้ฝึกขี่ฝึกเลี้ยงบ้างนะครับผม เวลา พ่อควานไม่สบายอะไรก็จะได้แม่ควานนะครับ คอยช่วยนะครับผม แม่ควานขี่มาดิ ขี่มา แปมมานี่ลูก แปม มานี่ลูก มานี่เร็ว นี่ทำอะไรนี่ฮะ ทำอะไรลูกสาวเรานี่ ฮะ ขนาดน้องต้านะครับน้องต้า <laughs> น้องต้าหัดขี่ยังไม่เดินนะครับ ทุกคนครับเขาจะ รู้ครับเขาจะรู้ขานะครับ ทุกคนครับ นี่เห็นไหมจะแกล้งไปหาต้นไม้แล้วจะแกล้งไปหาต้นไม้แล้วทุกคน นี่ จับดีๆนะแม่ควาน ว้าว นี่ควานจ่อยนะครับ อาศัยอยู่ที่บ้านพ่อไหวนะครับผม ต้องฝาก ทุกคนนะครับทุกท่านนะครับเอ็นดู น้องช้างตกงานด้วยนะครับผม ให้กำลังใจให้ คอมเมนต์ ทักทายพูดคุยนะครับผม นี่ดูจะทำอะไรกับรองเท้าแม่นะครับ ดูครับ ดูนะครับ จะเป็นไอ้ทองลูกพ่อไหมนะครับ อ๋อจะเปลี่ยนต้นไม้จะเป็นลิงแล้วครับผม แม่ควานขี่มาดิครับ ลอง ใช้กลยุทธ์นะครับกลยุทธ์ขี่มานะครับ ว่า แต่ก่อนนี่หน้าที่เลี้ยงช้างจะเป็นของพ่อควานแต่ทุกวันนี้ต้อง ช่วยเหลือกันนะครับผมช่วยเหลือกันฝึกไว้นะครับผม ทุกวันนี้ ไม่ว่าแต่ <coughs> รถไม่ว่าแต่อะไรเนาะก็มีผู้หญิงเข้ามาคอยช่วยเหลือ ช้างก็เช่นกันนะครับแต่ว่าเรื่องไหว้พระครูประกรรมนี้ผู้หญิงยังใช้ไม่ได้นะครับผม ยังรักษาวัฒนธรรมประเพณีโบราณนะครับ ต้องเป็นผู้ชาย และลูกเขยนี่ก็ยังไม่ได้นะครับผม มาดูกันปอมแปมลูกสาวมานี่ลูกมานี่เร็วแปมลูก มานี่เร็ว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  เขาไม่ได้อยากกินใบไม้หรอกครับ เขาจะกวนคุณนั่นแหละครับ มานี่ลูก แปมลูก แปมมานี่เร็ว มานี่ มากินกล้วยเร็วกล้วย กล้วยกล้วยอยู่นี่ ดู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 จะทำอะไรกับไม้ ดูดู ดู
ฟันหรือเปล่า
นี่ก็จะเป็นการทำความรู้จักนะครับ
เยอะ
ช่วงนี้ก็ใกล้จะค่ำแล้วนะครับทุกคนครับ ครับผม แม่ควานขี่มานี่ลูก แปมแปมลูกแปม กระดิกขาด้วยกระดิกขาหน้าด้วย กระดิกขาด้วย ขาแข็งแข็ง ขาแข็งแข็งกระดิกไป กระดิกไป เอากระดิกไปเร็ว
Oh no!
โอ้ชิวๆเลยครับชิวๆเลยอุ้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 ยเกือบตกครับเกือบมีนาทีหวาดเสียวครับ เกือบแล้วครับเกือบแล้วเกือบล่วงครับผม เกือบล่วงครับ ผมดูออกเลยนะครับผมควาญจ่อยดูออกเลย ว่า คงจะ ยังไม่คุ้นชินกับแม่ควานนะครับผม ก็จะมีอาการแกล้งๆกันอยู่ถอยลูกถอยแปมลูกอย่าไปกินหญ้าตรงนั้น ไม่เอา แม่ควานเอาออกมา นี่บรรยากาศใกล้จะค่ำมืดแล้ว แม่ควานกลัวไหมแม่ควาน
ไม่กลัวค่ะ
ทำไมคุณไม่กลัวครับ
โอ้อยู่กับช้างมาตั้งหลายปีแล้ว
ผมเคยได้ยิน ว่า ก่อนคุณจะมารู้จักผมนี่ คุณกลัวช้างมากใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เมื่อก่อนนี้ไม่ชอบช้างเลย กลัวช้างมากๆ
ทำไมครับ
เพราะว่าเขาตัวใหญ่กว่าค่ะ
ใช่ไหมครับ
แล้วก็ตรงงวงของเขาอะ
ครับผม
แล้ว มันจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะหยีๆอะ
เหมือนปิงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มันปิงยังไงน่ารักกว่าปิงอีกเนาะ น่ารักกว่า เดี๋ยวคนจอยนะครับจะให้แม่ควานนะครับสั่งน้องป๋อมแปมนะครับ ให้ นอนเพื่อที่จะ ให้แม่ควานนะครับได้ลงจากคอนะครับผม
นอน
ว่าจะทำให้ไหมครับนอนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โหทุกคนครับนี่มาดูกันครับผม นี่หอมแก้มด้วย
เยี่ยมมา อ่ะ
บนสูงบน
บนสูง บนสูง
เฮ้ยเฮ้ยแปมลูก
บนสูง
ถ้าคลิปนี้น่ารักนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องพังใบเฟิร์น ด้วยครับผม วันนี้เราก็ ขอสวัสดี สวัสดีครับ